เรื่องมันเศร้า เล่าไปก็อายหมา
ถึงพี่จะเป็นป๋าพี่ก็รักหมาเหมือนกัน
เลี้ยงผู้ชายก็เลี้ยงมาแล้ว แค่จะมาเลี้ยงน้องหมาที่ไร้บ้านอ่ะ ไม่ได้เลยหรอ
อยากใจดีให้เลี้ยงหมา แต่ถ้าอยากมีที่ปรึกษา ให้เลี้ยงเรา
ทุกอย่างที่ฉันเรียนรู้ ฉันเรียนรู้มาจากน้องหมา
ถ้าเธอชอบหมา เราเป็นหมา เธอชอบไหม
ปัจจุบันบ้านพักพิงสุนัขจรจัดได้ดำเนินกิจกรรมตามโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีซึ่งดำเนินโครงการโดยความร่วมมือของกรมปศุสัตว์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยเพื่อกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า
ไปค่ะ เราไปทำบุญด้วยกันนะคะ เลี้ยงน้องหมา เรามาซื้ออาหารให้น้องหมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ข้างหลังนะคะก็จะเป็นคอกสัตว์ป่วยค่ะ
ที่สำคัญบ้านพักพิงสุนัขจรจัดภูเก็ตไม่รับบริจาคเป็นเงินเพื่อความโปร่งใสในการดำเนินงาน